เป็นอารามหลวงก็มีเงิน
ใช่ ใช่ ก็ทองอยู่แล้วไง
มีเงิน มีเงินสนับสนุน
อืม ครับ ครับ
ปีละ
เมื่อคืนก็ไปหาน้องลิโอ พี่สิงห์ วันนี้จะไปเข้าวัดอีกเหรอ
เป็นพระที่เอามาจากประเทศลาว
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้เหาะเหินเดินอากาศอีกแล้วครับท่าน วันไหนผมไม่ได้เดินทางนะครับ วันนั้นก็คือไม่ได้ไปนะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ก่อนผมจะเดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมได้สอบถามคนข้างบ้านนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุณต้องไปไหว้หลวงพ่อองค์ดำนะครับ เมื่อคืนก็ไปหาน้องลิโอ พี่สิงห์ วันนี้จะไปเข้าวัดอีกเหรอ ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะ ไปไหว้หลวงพ่อองค์ดำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ทั่วหน้านะครับผม เอาครับ ไปครับ ไปไหว้หลวงพ่อองค์ดำกันนะครับ
เดิมมันเป็น ก็เป็นพื้นธรรมดาเนี่ย
ขึ้นธรรมดา
ครับ
อ๋อครับ
อันนี้มาทำใหม่ ตั้งแต่เจ้าคุณใหญ่อยู่นะ
ครับผม
แล้วก็เวลาเทศกาลเทศอะไรก็มาทาสีทาอะไรทาสีทอง
อ๋อ ครับ
นี่เพื่อเป็นอะไรล่ะ
สิริมงคล
เป็นสิริมงคลเป็น
อ๋อ
สวนหย่อม
ครับผม
พูดง่ายๆว่าบ้านเราก็เรียกว่าเป็นสวนหย่อม
เออ ใช่ เออ ได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อองค์ดำนี้ก็ได้ย้ายมาจากต่างอำเภอเหรอครับอ่าน
ครับ
ตาม
ย้ายมาจากบ้านขาม
บ้านขาม
บ้านขามนี่เป็นบ้านเล็กๆอยู่ที่อำเภอเขาวง
อืม อ๋อ ครับผม ย้ายมานานยังครับเนี่ย
ย้ายมาโอ้นานแล้ว
นานเลยเนาะ
เออตั้งแต่ ผมเคยเป็นเณรน้อยอยู่นี่นะ
ครับผม
ก็ ก็ก็มาเห็นเลย
อือฮึ
หลายปีแล้วนะ
อ๋อครับ
คือเป็นพระที่เอามาจากประเทศลาว
อ๋อ
เอาไว้เป็นพระธรรมดานี่
อืม ครับผม
ไว้บูชาธรรมดาไม่มีเปิดเผยไม่มีอะไรเป็นแล้ว
ครับ
ซึ่งออกมาขยายเมื่อหลังๆนี่แหละ เวลาสงกรานต์ก็มาตั้งที่นี่
อืมครับผม ครับผม
ตั้งที่นี่แล้วให้คนมาบูชา
อันนี้เทศกาลทุกปีเป็นเทศกาลอะไรครับ ตรงวัดนี้
ตรงนี้ก็เป็นปัจจุบันนะ
ครับ
ปัจจุบัน แต่ก่อนมันเป็นที่ว่างเยอะ
อืม
มันเป็นก็เขาเป็นอะไรล่ะ ของพวกจีนน่ะพวกอะไรนะโรงงิ้ว
เออ ครับ
โรงงิ้วที่อยู่ศาลาเนาะมันเป็นแต่ก่อนไม่มีศาลาหรอก
อะฮะ
ต่อมาก็มีศาลามีอะไรท่านให้หาที่ใหม่
อ๋อ ครับผม
เทศกาลจริงๆเดี๋ยวนี้ของวัดกลางนี่ไม่มี
อือฮึ
ไม่มีเทศกาลอะไร
ครับ
มีแต่เทศกาลทำบุญวันพระ
อืม ครับ
วันเข้าพรรษาวันวันวิสาขะวันอะไรธรรมดา
อ๋อ ครับๆ
แล้วก็วันสงกรานต์
ครับผม
วันสงกรานต์ก็มาสงหลวงพ่อดำหลวงพ่อองค์ดำไม่เอาแห่นะ
อ๋อ อ้าว เหรอ
ไม่ได้เอาแห่
อือฮึ
ไม่ได้แห่รอบเมืองก็มาที่นี่
ครับ อืม ครับผม
ก็มีตั้งคณะกรรมการชายคนมาบูชา
อืมครับ
พูดง่ายๆคนมาถวายเงินเสี่ยงเซียมซีเสี่ยมอะไร
<chuckles>
สงกรานต์
แล้ว แล้วมีเหรียญหลวงพ่อองค์ดำไหม
เรามีครับ
มีใช่ไหมครับ ที่
เหรียญเดี๋ยวนี้อ่าไม่รู้ไปจำหน่ายที่ไหนไม่รู้นะ
อ๋อครับผม
อ่า <coughs> แต่ก่อนอยู่อาคารนี้
อืม
ใส่ตู้ไว้แล้วก็
อ๋อครับ
มี
เคยเห็นตามประวัติ ก็คือได้อ่าน อ่าน อ่านตามข่าว เห็นบอกว่า อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านนายกก่อน ๆ มาเยี่ยมวัดนี้ด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โฮ <chuckles>
ก็มาครับ
อือฮึ เมื่อกี้ขึ้นไปเยี่ยมแล้วก็ชอบเลยครับ
ครับ
<chuckles> อันนี้ อ่า อันล่างนี่เป็นจำลองเนาะ
ดู ขึ้นขึ้นไปใช่ไหม
อ องค์ องค์ข้างบนองค์จริงเนาะ ใช่ไหม องค์ดั้งเดิมเนาะ
ไอ ผมผมผมยังไม่ขึ้นไปนะไอหลังจากทำองค์จำลองเนี่ยเดี๋ยวนี้องค์จริงอยู่ข้างนอกเลยอยู่โบสถ์
อืม สองที่เลย
ขึ้นไปหรือยังทางนั้น
เมื่อกี้ขึ้นไปแล้ว
องค์เล็กใช่ไหม
องค์เล็กครับ ใช่ไหม?
แสดงว่าเอาองค์เล็กไปไว้ที่โน่น
อ๋อ
แต่ก่อนหมายว่ากำลังก่อสร้างใช่ไหม
อือฮึ
ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนี่สร้างอันนี้นะองค์จำลองแล้วเอาจริง
ครับ
ไปไว้ในโบสถ์ก่อน
อื
ไปตั้งไว้เฉยๆก็แสดงว่าเอาขึ้นไปใส่ใหม่
ม ครับ อื
ไปวางใหม่
มครับ วางใหม่
ตอนวางใหม่นี่ผมยังขึ้นไป
อ๋อ แล้วคุณลุงก็ประจำอยู่วัดนี้เนาะ
อ่าไม่ใช่ประจำแต่ก่อนน่ะผมบวชเป็นเณรเหมือนอย่างเงี้ย
ก็คือ อ๋อ
นี่ไหมอาคารเรียน
เออ ครับ
นี่ปรับปรุงใหม่
เออ โอ้ ครับผม
แต่ก่อนเป็นอาคารเรียนไม้
อืม ตอนนี้ก็เจริญ
เข้ามาเป็นอ่าสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอก
อืม ครับผม
ผมอยู่ที่นี่สามปี
ว้าว
ตั้งแต่โบสถ์หลังนี้นี่
อืม
ยังไม่ได้ต่อเติม
ครับ
หลังนี้แต่ก่อนเตี้ยหลังนี้นะ
อือฮึ
แล้วก็ต้นส่วนต้นขามที่เป็นต้นเก่าๆคือพวกผมเป็นคนปลูก
อ๋อ
ต้นขามรอบโบสถ์นะ
ครับ
ต้นขามเตี้ยนะ
อือฮึ
รอบโบสถ์รอบโบสถ์
ครับผม
ไม่ใช่รอบนี้
รอบโบสถ์
เจ้าคุณนี่นะเจ้าอาวาสนี่องค์ใหญ่นะ
ครับ
องค์ที่ท่านเสียไปแล้วนะก็ท่านนิยมสร้าง
อืม
สร้างอาคาร
ใช่ครับ
สร้างวิหาร
ครับ
โบสถ์วิหาร
ครับ
แต่ก่อนไม่มีแล้วนี้เป็น
อันนี้สร้างขึ้นมาใหม่
สร้างขึ้นมาใหม่หมด
โดย อืม ครับ
หอหลวงพ่อองค์ดำนี่ก็สร้างมาใหม่
ครับ โอ้โฮ
แต่ก่อนอยู่โบสถ์
แต่ว่าตอนนี้ อ่า คือ เจริญมากเลยวัดนี้เนาะ
ครับ
เจริญมากจริง ๆ เลย เพราะว่ามีผู้คนศรัทธามาทำบุญครับ
ก็เป็นอารามหลวงแล้ว
อารามหลวงไปแล้วครับ ครับผม
เมื่อเป็นอารามหลวงก็มีเงิน
ใช่ ๆ ก็ต้องอยู่แล้วไง
มีเงินมีเงินสนับสนุน
อืม ครับ ครับ
ปีละเท่าไรอันนี้บองจักนะ
อืม ครับๆอืม
มีเงินสนับสนุน
ๆ ครับผม
มาทำสะอาดบ้างอย่าง
โอเค ต้องขอบคุณมากครับคุณลุงที่ให้ข้อมูลดี ๆ นะครับ